เครื่องสมบูรณ์ คาบูสมบูรณ์ น้ำมันอากาศสมบูรณ์ สตาร์ทกี่ทีก็ต้องติด เครื่องตัดหญ้า เร่งแล้ววูบ เร่งแล้ววอด เร่งแล้วสะดุด เดี๋ยวเรามาปรับจูนคาบูกัน ต้องล้างทำความสะอาดคาบูก่อน หรือบ่ก็เป็นคาบูที่เราซื้อมาใช้ใหม่ หลังจากที่เราถอดออกมาล้าง แล้วก็ประกอบกลับคืนแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการจูนคาบู ก่อนอื่นให้เราหมุนสกรูปรับรอบเดินเบา เข้าไปประมาณครึ่งหนึ่ง หรือสองในสาม ประมาณนี้ ขั้นต่อไปก็ให้หมุนเข็มปรับน้ำมันตรงนี้จะเป็นไขควงแบน หมุนเข้าหมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนเข้าให้จำ จำจนตึงมือ แล้วก็หมุนออกสามรอบ ครึ่งรอบ หนึ่งรอบ หนึ่งรอบครึ่ง สองรอบ สองรอบครึ่ง สามรอบ แล้วก็ลองสตาร์ทเบิ่ง ถ้าสตาร์ทบ่ติดก็ให้คายออกอีก เพิ่มน้ำมันเข้าไปอีก เดี๋ยวเรามาลองกันหมุนออกสามรอบ ทวนเข็มนาฬิกา ครึ่งรอบ หนึ่งรอบ หนึ่งรอบครึ่ง สองรอบ สองรอบครึ่ง สามรอบ ปิดสวิตช์ ปิดโช้ค ปิดสวิตช์ ดึงเบาๆ สี่ห้าทีก่อนสตาร์ท เปิดโช้ค เปิดสวิตช์นี่คือรอบจุดระเบิด ดึงกี่ทีก็ต้องติด หมุน หมุนทวนเข็มนาฬิกาจะเป็นการเพิ่มน้ำมัน หมุนตามเข็มนาฬิกาจะเป็นการลดน้ำมันเพิ่มอากาศ เราจะหารอบสูงสุดของเครื่อง แล้วก็หมุนกลับไปที่ สิบเอ็ดนาฬิกา นั่นคือจุดที่เราจะเอา
ถ้าออกเติมน้ำมัน น้ำมันเยอะเกินไปจะเฮ็ดให้วูบ เข้าตามเข็มนาฬิกา ลดน้ำมันเพิ่มอากาศ อากาศมากเกินไปก็เฮ็ดให้วูบ เพราะฉะนั้นเราจะเอาอยู่จุดกึ่งกลาง หลังจากที่รอบสูงสุดแล้ว ปรับ รอบเดินเบาลงตามที่ต้องการ
เครื่องสมบูรณ์ คาบูสมบูรณ์ น้ำมันอากาศสมบูรณ์ สตาร์ทกี่ทีก็ต้องติด